ก็สวัสดีครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะนี่รีโวเราทำการต่อเทรลเลอร์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มันทุกปุ๋ย3 ตันนะ แล้วก็เทรลเลอร์นะครับรถบรรทุกรถไถนะรถไถนี่ก็ประมาณน่าจะไม่ถึง2 ตันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็จะไปชมความรู้สึกภายในรถนะว่าลากเทรลเลอร์หนักๆแบบนี้นะจะเป็นยังไงนะครับ ภายนอกรถก็อาจจะถ่ายยากนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเอาตอน เข้าสวนกันเลยทีเดียวนะ โอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็ บรรทุกปุ๋ยหนักๆเลยเทรลเลอร์ก็หนักนะครับ เราใส่ปุ๋ยกันวันนี้ นะรีโวเราจะไหวหรือเปล่านะครับ นี่ ใช้ four low ลากออกมาเลยเมื่อกี้นะมันโคตรหนักเลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวเราจะปลด four low ก่อนนะ ปลดแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเคใช้ four high ดึงไปก่อนนะ จริงๆแล้วก็ธรรมดาก็ไปได้นะ โชเฟอร์ไม่ลืมอะไรนะโชเฟอร์สาว โอเคเดี๋ยวก็จะให้ชมความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะ นี่ใช้ four high ก่อนนะ
น้ำเย็นเรามายังไง
น้ำแข็งไม่ได้เอามาครับ เอาไหม เอาไปซื้อน้ำถุงก็ได้นะ ก็นี่ครับมาถึงบ้านเที่ยงแล้วนะ กว่าจะได้ขึ้นปุ๋ยอะไรอีกนะเมื่อเช้าดับ ภาระลูกอะไรด้วยนะก็อาจจะช้านิดนึงนะออก ถึงร้านก็เกือบ9 โมงแล้วนะเนี่ย แล้วเราก็จะปลด four high นะเพื่อไม่ให้ล้อมันขืนเกินนะ นี่เมื่อลอยลำแล้วก็ปลด four high ได้เลย นี่เข้ามาแล้วนะ โอเคก็จะไปกันยาวๆหน่อย เราต้องเพิ่มรัศมีวงเลี้ยวนิดนึงนะ เนี่ยพละกำลังเหลือๆนะให้ใช้โหมด 2H นะครับเนี่ย มันก็ไปได้แล้วถ้ามันลอยตัวนะลอยลำแล้ว โอ้โห เปิดแดงได้เลยนะ แหมใส่ปุ๋ยกันหัวเที่ยงกันเลยทีเดียวเชียวครับนี่ กินข้าวเลยทำไมเจ้า ร้อนซะเหลือเกิน นะแรงบิดสูงในรอบต่ำนะมันกำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับ นี่ดูลาก ดูรอบเครื่องยนต์หน่อยสิ สบายๆนะ ก็สะเทือนนิดนึงนะ ก็เคยลากไปแล้วนะ ก็คลิปก็นานแล้วนะครับเพราะว่า 3-4 เดือนจะใส่ปุ๋ยสักทีเนี่ย บางครั้งก็รีบๆนะก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนได้รับชมเลยนะ ถนนในซอยนะก็ลากไปเรื่อยๆนะไม่ต้องใช้ความเร็วมาก ก็น่าจะไม่เกิน60นะความเร็วในซอยนะมันหนักด้วย หนักทั้งปุ๋ยหนักทั้งเทรลเลอร์นะครับ SA 2000เอาอยู่นะครับ ล้อหลัง70ปอนด์นะเติมลม เอาให้ดูเทรลเลอร์หน่อยโชเฟอร์ลกจกแล้วก็ทำ เทรลเลอร์ด้านหลัง ของจริงครับด้านนอกนะ เทรลเลอร์มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็ในซอยถนนแคบๆนะก็เอาอยู่ ก็คร่าวๆครับภายในรถก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปลากในสวนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้สมาธิ นะในการขับ รถนะครับ ต้องระมัดระวังรถ จะแซงแล้วก็รถจะสวนด้วยนะมันกว้างเทรลเลอร์นะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม